ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนะคือ เอฟ จี Tip Game Pad นะผมหรือว่าคอรูปจอยอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้ครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ห้าร้อยชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่หกสิบเก้าชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map My Race Simulator ครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest ของเขาวันนี้ครับให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับเพื่อนที่เขาจะเขียนว่า ฟรี ยู จี ซี อยู่นะครับผมอ่ะรูปไม้เบสบอลจอยเกมตรงนี้เพื่อนกดดูได้เลยนะครับผมโดย quest ของเขานะครับมีด้วยกันทั้งหมดแค่สามอย่างเท่านั้นนะครับผมอย่างแรกนะผมเขาให้เราออนไลน์เนี่ยไปจำนวนหกสิบนาทีนะเพื่อนแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมเขาให้เรา rebirth ไปจำนวนหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยเขาให้เราเดินทางไปยันโลกสี่นะเพื่อนๆ quest แรกนะเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาออนไลน์นะผมเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะเพื่อน Leave will reset the timer นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ออกจากห้องนะเวลาเขาจะนับใหม่นะเพื่อนผมย้ำนะเวลาจะนับใหม่นะแต่เนี้ยน่ะ ที่ผมไปลองเล่นมานะถ้าผมแบบกดออกแล้วกดเข้ามาใหม่เนี่ยอันนี้เวลานับต่อนะเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนกดออกไปแล้วแล้วเพื่อนๆไปเข้าเกมอื่นอย่างนี้นะครับเวลาตรงนี้เขาจะหายไปเลยนะเพื่อนจะนับเป็นศูนย์เลยนะผมก็อันนี้ใครจะทำก็แนะนำครับทำก็ทำไปเลยนะผมประมาณห้าชั่วโมงนะถ้าผมจับเวลาจริงๆประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะสำหรับ quest นี้นะเพื่อนแล้วก็อย่างที่สองครับ rebirth นะครับเพื่อนๆ rebirth อันนี้นะครับสำหรับใครที่แบบคิดว่ามันง่ายนะเพื่อนถ้าเพื่อนคนไหนที่แต้ม rebirth ตรงนี้ครบนะตรงนี้นะเพื่อนอ่ะ rebirth ตรงนี้นะครับถ้าผมจะไม่ผิดถ้าขั้นหนึ่งที่ผมรีมานะเราต้องไปที่โลกสองแล้วก็เราต้องมีเงินทั้งหมด หนึ่งร้อย เอ็ม นะเพื่อนก็ให้เพื่อนๆรีบ rebirth ไปก่อนเลยนะผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ rebirth นะเพื่อนอ่ะอย่างอันนี้นะครับอย่างน้องใน Discord นะครับถ้าไม่ได้ rebirth นะตอนแรกที่ผมเข้าใจนะผมจะเล่นไปยันโลกสี่ก่อนใช่ไหมแล้วค่อย rebirth แต่น้องใน Discord ของผมนะครับก็ทำอย่างนี้ครับเพื่อนแต่ตอนกด rebirth เนี่ยทางตัวเกมเขานะครับเขาจะ warp ตัวเรากลับมาที่โลกหนึ่งนะ quest ของเราตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นหนึ่งทับสี่นะผมทำให้ไม่สามารถรับของได้นะแทนที่ดีใครที่มีแบบ rebirth แล้วก็รีบ rebirth นะครับผมถึงจะทำ quest ต่อนะแล้วก็อย่างต่อมาผมอย่างต่อมาเนี่ยเขาให้ unlock โลกสี่ใช่ไหม unlock โลกสี่นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายวิธีการเล่นก่อนเลยครับผมวิธีการเล่นคร่าวๆนะเพื่อนวิธีการเล่นเกมนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเนี่ยตอนแรกเพื่อนๆจะมีแต้มเป็นศูนย์ใช่ไหมให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะผมที่เขาจะมีกล่องเคมตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับผมนี่นะเก็บกล่องเคมนะครับอันนี้ผมเคมไปแล้วนะมันเลยขึ้นอย่างนี้นะถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้เคมมันจะเป็นตัวเลขนับเวลาอย่างนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆ on เวลานะผมพอ on ครบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมากดเคมของพวกนี้นะครับเขาก็จะมีทั้งเงินทั้งของนะเพื่อนช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะเพื่อนๆแค่วิ่งใน map อย่างนี้นะครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเก็บตังค์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดที่เข้ามาตอนแรกเลยเนี่ยไอ้กล่องตรงนี้นะครับเขาจะเป็นช้อนนะซึ่งช้อนครับเราสามารถได้จากอันนี้นะเพื่อนเห็นไหมก็คือห้าเพชรเท่านั้นเองนะ เราไม่ต้องมาเสียตังค์หมุนนะครับให้เพื่อนแบบเล่นฟรีไปก่อนนะเพื่อนจากนั้นนะครับพอเพื่อนๆคนไหนที่มีเงินเนี่ยให้เพื่อนๆมาหมุนตรงตู้นี้นะครับผม นี่นะ ผมแนะนำเป็นตู้ หมื่น หรือไม่ก็เป็นตู้ สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้นะเพื่อน อีกอย่างนึงครับ วิธีการเล่นนะ วิธีการเล่นอันนี้ครับ มันมี auto ให้นะเพื่อน เพื่อนๆไม่ต้องกลัวแบบโอ้ยเล่นนานแน่เลย มันแป๊บเดียวนะเพื่อนอ่ะวิธีการกดทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ตรงไหนนะอ่ะเพื่อนดูนะอย่างผมนะ ถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมกด auto นะเพื่อนกดดูนะผมนี่นะเขาก็จะทะลุไปอย่างนี้เลยนะครับผม แต่นี้ผมมัน damage เยอะแล้วไงแล้ว อันนี้มันอยู่ที่โลกแรกนะเพื่อนผมเลยขุดเป็นอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็คนไหนที่มีตังค์จนครบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปที่โลกสองได้เลยนะครับ โดยที่โลกสองเขานะครับให้เพื่อนวิ่งมาตามผมนะ เนี่ยครับผมเขาจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนโลกสองถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยใช้แต้มเปิดประตูนะครับ มันจะต้องใช้เพชรทางด้านล่างนี้นะเพื่อน ได้เพชรทางด้านล่างนี้มาเปิดประตูเนี่ยโลกหนึ่งไปโลกสองผมรู้สึกว่าจะใช้อยู่ที่ สองแสนนั้นเพื่อน แล้วพอเพื่อนมาโลกนี้นะก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อน ไม่ต้องทำอะไรครับ ให้เพื่อนกดออกเข้าใหม่แล้ว quest ตรงทางด้านซ้ายมือของเพื่อนก็จะรีนะครับผม เดี๋ยวผมลองกดออกเข้าใหม่ให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมว่า quest มันรีหรือเปล่านะอ่ะหน้าตาเดิมมันเป็นอย่างนี้นะผม เดี๋ยวผมลองกดรีให้เพื่อนดูเลยนะ เกมนี้มันรีแป๊บเดียวนั้นเพื่อนเนี่ยออกเข้าใหม่ก็คือมาเลย อ่ะนี่นะครับผมกดเข้ามาเห็นไหมเพื่อนหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะใกล้เพื่อนๆ on เวลาแล้วก็กดเคลมของนะครับผมส่วนใครที่แบบได้ของแบบไม่พอใจนะ ผมแนะนำให้กดออกเข้าใหม่ไปเลยนะผมเพื่อที่จะแบบเอาของที่เราอยากได้จริงๆนะเพื่อนอย่างใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมก็แนะนำเป็นพวกอูดนะถ้าคนไหนที่แบบเจออูดหลายๆอันเนี่ยผมแนะนำให้รีบกดเคลมเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะเพื่อนถ้าเพื่อนคนไหนที่ออกเข้าใหม่เนี่ยเวลาเขาจะนับใหม่นะเพื่อนอ่ะผมกดให้เพื่อนดูนะเห็นไหมครับเพื่อนเมื่อกี้ผมลองกดออกไปนะเวลาของผมเนี่ยก็เริ่มนับเป็นหนึ่งใหม่นะผมอันนี้เพื่อนก็ต้องระวังนิดนึงนะผมสำหรับใครที่แบบอาวุธครบแล้วแล้วก็แบบเล่นทีเดียวยาวๆก็ผมแนะนำให้อยู่ใน map ยาวๆนะผมไม่ต้องกดเข้ากดออกนะเพื่อน อ่ะส่วนวิธีเล่นอันนี้ก็เหมือนเดิมครับพอเพื่อนมาโลกนี้ใช่ไหม เพื่อนๆคนไหนที่พลังไม่พอก็วิ่งเก็บไอ้ก้อนๆนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ไปขุดได้เลยนะครับผมอ่ะขุดอย่างนี้ปุ๊บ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 ให้มันขุดไปนะเพื่อนก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมโลกที่สองไปโลกที่สามนะครับก็ให้เพื่อนเก็บผมจำไม่ได้ว่าโลกนี้ใช้แต้มเท่าไหร่ผมลืมจริงๆนะเพื่อน หนึ่งร้อย เอ็ม หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพื่อนก็ลองไปดูกันนะผมส่วนโลกที่สามไปโลกที่สี่นะเพื่อนโลกที่สามไปโลกที่สี่เนี่ยเราจะใช้แต้มอยู่ที่แปด billion นะเพื่อนในการเปิดประตูไปโลกที่สี่นะซึ่งแต้มตอนนี้ผมก็ยังไม่พอนะผมอ่ะเพื่อนๆดูแต้มทางด้านล่างผมนะตอนนี้ผมมีแค่สี่ล้านเท่านั้นเองนะผมผมบอกเลยว่ามันไม่นานนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมไปขุดให้เพื่อนดูเลยกันนะผมว่าถ้าผมขุดที่โลกสามเนี่ยผมจะได้แต้มเท่าไหร่นะเดี๋ยวอันนี้ผมจะไม่กอเลยนะเพื่อนอ่ะกดไปได้เลยนะผมอ่ะเพื่อนๆดูเพชรที่ผมได้นะผมผมบอกเลยว่าเป็นล้านนะเพื่อนบางทีเนี่ย เก้า เอ็ม เจ็ด เอ็ม ดูครับดูแต้มข้างล่างที่ผมมันขึ้นมานะผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวผมก็ให้เพื่อนๆฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมอ่ะส่วนใครที่แบบแต้มครบแล้วก็อย่าลืมมากดเคลมรับของนะดูนะเพื่อนกดเคลมรับของเสร็จแล้วนะเพื่อนรีบใส่นะเพื่อน นี่นะครับรีบใส่เห็นไหมของฟรีเนี่ยดีกว่าของที่เราเอาไปหมุนอีกนะของที่ผมเอาไปหมุนเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมใช้อยู่ที่ สามจุดห้า billion ในการเปิดนั้นเพื่อนแต่ดูของฟรีที่เขาแจกมานะผม สี่จุดเก้าแปด ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อนะเพื่อนอ่ะของดีกว่าที่ผมเปิดได้กันดูดิใกล้เพื่อนๆเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมและเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีเนี่ยตอนที่ผมรอรับของเลยกันนะผมหลักๆตอนนี้ผมก็เหลือแค่ on เวลาอย่างเดียวนั้นเพื่อนนอกนั้นเนี่ยผมว่าไอ้แต้มเนี่ยผมน่าจะแป๊บเดียวนะเพราะตอนนี้ผมก็มีแต้มอยู่ที่ ห้าจุดห้า billion แล้วผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนที่ผมรับของนะครับเอาละครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ on เวลากันมา หกสิบ นาทีแล้วเพื่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกดเคลมกันแล้วนะผมอ่ะกดออกไปได้เลยนะผมเดี๋ยวผมขอทำการเดินทางไปยังโลกสี่นั้นเพื่อนอ่ะหลงทางนะผม นี่ครับวิ่งเข้าประตูมานะครับเสร็จแล้วเพื่อนกด buy ได้เลยนะครับ โอเคครับแล้วมากดดู quest นั้นเพื่อน เห็นไหมเพื่อน quest เสร็จแล้วนะครับแล้วตรงนี้เขาจะเป็นสีรุ้งนะจากตอนแรกมันเป็นขาวดำนะผมก็กดเคลมได้เลยนะ อ่าแค่นี้นะผมของเขาจะเด้งลงมาอย่างนี้แล้วนะเพื่อนก็เป็นของฟรีง่ายอีกหนึ่งชิ้นนะผมซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะไปรับของอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าใครอยากได้อย่าลืมรีบเข้ามาทำก่อนของมันจะหมดนะครับเพื่อน